แล้วดูสิ่งที่เขมรทำนะครับเขาโจมตีบ้านเรือนประชาชนอีกแล้วเพราะว่าที่สระแก้วมีรายงานบอกเละไปแล้วสองหลังนะครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ก็ยังมีเสียงปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่องติดตามรายงานสดจากคุณโป้งสุวิพัฒน์รายงานจากจังหวัดสระแก้วเชิญครับ
เข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับที่แนวชายแดนจังหวัดสระแก้วยังคงมีเสียงปะทะดังขึ้นอย่างต่อเนื่องครับทำให้ล่าสุดขณะนี้มีบ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอตาพระยานะครับที่ได้รับความเสียหายแล้วสองหลังซึ่งผลกระทบนะครับก็เป็นจากกระสุนปืนของปืนใหญ่ที่ยิงเข้ามาเมื่อคืนนี้ครับ ความเคลื่อนไหวที่จังหวัดสระแก้วครับซึ่งวันนี้เข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับที่เจ้าหน้าที่ทหารของไทยและกัมพูชายังคงมีการปะทะตามแนวชายแดนซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเองจนถึงขณะนี้นะครับยังได้เสียงปืนใหญ่ในพื้นที่ดังขึ้นในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอตาพระยาที่เวลาตีหนึ่งของเมื่อคืนนี้นะครับมีกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาตกใส่บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายทั้งหมดสองหลังจากแรงสะเก็ดระเบิดโดยจะเห็นกำแพงบ้านนะครับและหลังคาที่ถล่มลงมาและต่างและบริเวณกำแพงนะครับก็เป็นรูพรุนทั่วทั้งหลังรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่ได้รับความเสียหายไปด้วยเช่นกันแต่เบื้องต้นขณะนี้ยังไม่มีได้รับรายงานว่าชาวบ้านคนไหนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับเนื่องจากจากการสอบถามเองนะฮะชาวบ้านได้อพยพไปยังที่ปลอดภัยแล้วนะครับซึ่งวันนี้ทีมข่าวเองได้คุยกับชาวบ้านนะครับที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ชื่อว่านายโสภีกันเข็มครับบอกกับทีมข่าวว่าระหว่างที่ตนเองนอนหลับอยู่ภายในหลุมหลบภัยของหมู่บ้านนะครับตนเองได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นอยู่ตลอดทั้งคืนจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ชุดชลบของหมู่บ้านนะครับมาแจ้งกับตนเองว่าลูกปืนใหญ่ของกัมพูชาตกใส่บ้านของตนเองทำให้ในตอนเช้านะครับตนเองจึงรีบไปดูที่บ้านทันทีก็พบว่าเป็นในส่วนของห้องครัวและห้องน้ำที่ได้รับความเสียหายแต่ที่หนักที่สุดคือข้าวสามสิบห้ากระสอบที่ตนเองเพิ่งเก็บเกี่ยวเมื่อสามวันที่แล้วก็เสียหายไปด้วยตนเองจึงเสียใจมากแต่อยากให้มีหน่วยงานนะครับเข้ามาช่วยเหลือในการซ่อมแซมและสร้างบ้านให้ใหม่แต่อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าบ้านเรือนของตัวเองจะเสียหายแต่ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ทหารนะครับจัดการกับกัมพูชาให้ถึงที่สุดต่อไปครับ พ่อนี่นี่คือโซนโซนห้องไหนพ่อ
ห้องครัวครับ
ห้องครัว
ครับ
และดูฝ้านี่
ครับ
นี่คือกระสุนมันลงข้างบนถูกไหม
คือศูนย์ครับ
อืม
นั่นแหละครับนี่แหละ
ครับข้าวของเสียหายหมดเลยนะพ่อเนาะ
ครับดูนะไม่ว่าตู้เย็นเครื่องซักผ้าอะไรตู้อะไรเสียหายหมดครับ
ครับ อืม อืม
นะ
ทันทีที่ ชลบเดินมาบอกเนาะตอนนั้นเราหลับอยู่ที่เบิร์ม
ครับครับ ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างพ่อตอนนั้น
โอ้ก็น้ำตาไหลเลยเนาะ
อืม
เสียดายของเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
อืม
ครับ
อยากให้ทางการเข้ามาช่วยเหลือยังไงพ่อ
ก็อยากถ้าเขาสร้างให้ใหม่ได้ก็ดีเนาะ
ครับอืมพ่อเดี๋ยวพาไปเดินไปดูนิดนึงตรงนั้น
นะ อาเชิญครับ
อ๋อ อืม นี่คือส่วนของห้องห้องครัวใช่ไหมพ่อ
ครับห้องครัวนี่ห้องน้ำทางนี้
อ๋อนี่ห้องน้ำ
ครับอันนี้ข้าวเพิ่งเก็บได้สามวันนี่เละหมดเลยนี่ข้าว
อ๋อ อันนี้ก็คือข้าวข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกเพิ่งเก็บจากนาได้สามวันมี
อืม
มีใหญ่การปะทะเนาะ
ครับ
อย่างนี้เลย
นี่เสียหายหมดเลยไหมพ่อ
ครับเนี่ยเสียหายส่วนนี้เลยนะเหลือไม่ถึงสิบถุงแล้วครับข้าวสามสิบกว่าถุงอ่ะ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับในพื้นที่อำเภอตาพระยาตอนนี้เองนะครับซึ่งบริเวณตรงหน้าคุณผู้ชมก็คือบ้านที่ได้รับความเสียหายซึ่งนี่เป็นหนึ่งในสองหลังเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ชาวบ้านเองนะครับก็ได้มีการอพยพไปยังศูนย์อพยพแต่ชาวบ้านบางส่วนนะครับที่ไม่อพยพไปไหนเนื่องจากเป็นห่วงในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็จะยังอยู่ที่หลุมหลบภัยครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เอง เวลาเที่ยงนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับก็ยังมีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นเป็นระยะระยะต่อเนื่องในพื้นที่ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดสระแก้วขณะนี้ครับ
ขอบคุณครับนี่คือสิ่งที่กัมพูชาทำนะครับลงบ้านเรือนประชาชนและแล้วข้าวที่เก็บเอาไว้เนี่ยที่เขาบอกตั้งใจเก็บเกี่ยวมันก็เละไปด้วยมีอีกหลังหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เดินทางไปศูนย์อพยพนะครับแต่ว่าอยู่บังเกอร์แถวนั้นคุณวิชาอายุห้าสิบห้าเป็นอีกหนึ่งหลังนะครับที่บ้านได้รับความเสียหายคือเขาไม่ได้ไปศูนย์อพยพเพราะว่าเขาเป็นห่วงวัวที่เลี้ยงไว้แล้วกระสุนเนี่ยมันน่าจะลงประมาณสักตีหนึ่งที่ผ่านมาคือเจ้าหน้าที่มาบอกว่าสะเก็ดลูกกระสุนปืนใหญ่ตกใส่บ้านแล้วตำแหน่งที่กระสุนปืนใหญ่มันตกเนี่ยที่แกชี้เนี่ยอยู่ตรงห้องนอนนะครับ
โอ้ใช่เลยนี่
มันจะเป็น มันจะเป็นมันจะเป็นไอ้ที่นอนใช่ไหมอันนี้ทางทางนี้หัว
อืม อืม
แล้วมันมีมาทางนู้นอีกนะมันมีรูมาทางนู้นอันนั้นมันจะโดน ครับมันจะเป็นไอ้มันจะเป็นไอ้ตัวนี้มันจะถูกถ้านอนอยู่เนี่ย สงสัยจะทั้งผัวทั้งเมียแล้วครับ
ปกติตรงนี้เป็นห้องนอนใช่ไหมฮะ
ครับจะเป็นห้องนอนอันนี้มันจะเป็นหัวอันนี้มันจะมันจะเลยแล้วครับแล้วไอ้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันก็ถูกถูกปากกับหัวนะครับไอ้ฝั่งนี้แล้วไอ้ตัวนี้มันจะถูกขาถ้ามาคืนถ้ามานอนนี่ถ้าถ้ามานอนประมาณเที่ยงคืนหรืออะไรนี่เพราะมันตกประมาณ
อ่า
มันตกประมาณ
ตีหนึ่งไหม
ตีหนึ่งครับมันจะตกมาประมาณตีหนึ่ง
อ่า
แล้วมันตรงกับพอดีเลยมันตก
อ่า คิดว่าขอขอโทษนะลุงคิดว่าทะลุเพราะว่ามันแรง
ครับแรงมากถ้าถ้ามานอนสงสัย
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะน่ากลัว
น่ากลัวที่สุดแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะโดนขามาเลยนี่ยาวมา
เออ ผมผมว่าไม่ขาผมว่าเอวเลยเนี่ย
เอวเลยเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเอวเลยครับร้อยเลยทั้งทั้งคู่เลยนะครับ ครับ
เนี่ยถ้าชาวบ้านเวลาทางการบอกให้อพยพไม่ไป
ต้อง
โอ้ต้น
ตรงหมอน
โอ้ถ้านอนอยู่
ไอ้ข้างๆตรงเอว
ถ้านอนอยู่นี่เข้าหัวเลยนะกวาง
เออแล้วพี่วิชาบอกเลยคือเมื่อคืนตอนสามทุ่มก็สองจิตสองใจอยู่ว่าเอ๊ะจะกลับบ้านไปนอนที่บ้านดีไหมดีแล้วครับที่ไม่ตัดสินใจกลับไปเพราะไม่งั้นเนี่ยน่าจะไม่รอดเพราะว่าจุดมันเข้าจุดที่หัวกับเอวพอดีเลย
อืมแล้วพอเป็นแบบนี้นะครับกองทัพบกเอง ออกแถลงการเลยประนาม เขมร ยิงถล่มชุมชนเป้าหมายพลเรือนอีกแล้ว บ้านพังไปสองหลัง เดชะบุญ อพยพคนออกมาก่อนนะฮะการกระทำครั้งนี้ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยและกระทบต่อความมั่นคงของประชาชนขัดต่อหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงและไม่มีประเทศไหนในโลกที่เขาทำกัน นี่ฮะเราก็ออกแถลงการประนามล่าสุดเลยนะฮะคุณผู้ชมที่เขาบอกว่าดูสภาพความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ครับแล้วไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของประชาชนหน่อยนะคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าบางคนเขาอพยพกันมาที่ศูนย์อพยพในตัวเมืองคือหลายคนก็มากันแล้วก็ไม่ทันได้เตรียมตัวเรื่องของอาหารการกินคือกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าเนี่ยมาทันแต่ว่าเรื่องของอาหารการกินเนี่ยอาจจะไม่ทันอย่างคุณแก้วคุณแก้วบอกว่าคือจริงๆเขาเก็บเสื้อผ้าเก็บของที่ต้องใช้อ่ะเก็บไว้แล้วแหละพอมีการประกาศให้อพยพก็มาทันทีแล้วพอมาได้กินข้าวอ่ะตั้งแต่ตอนเที่ยงถึงตอนเย็นเพิ่งได้กินตอนเย็นเป็นมื้อแรกแล้วได้กินส้มตำเพราะตำเองแกหยิบครกมาจากบ้านแต่สากเนี่ยยืมของเพื่อนข้างๆ ข้างๆเขาให้ยืมก็เลยตำส้มตำกินกันเอาตอนเย็นนะครับแต่มีรายงานด้วยว่าบางส่วนเนี่ยศูนย์อพยพบางจุดเต็มแล้วนะครับเขาเตรียมเปิดพื้นที่สำรองในตัวเมืองเพื่อที่จะรองรับประชาชนจากสามอำเภอที่ได้รับผลกระทบด้วย แล้วบรรยากาศตอนเช้าวันนี้ที่ศูนย์อพยพอีกจุดหนึ่งอยากให้ดูผู้หญิงคนนี้นะครับนางสาวสิริยาอายุสามสิบเจ็ดชาวอำเภอตาพระยาบอกว่าตอนที่เขาแจ้งอพยพอ่ะแทบไม่มีเวลาจะขนของเลยคว้าผ้าห่มได้ไม่กี่ผืนพร้อมกับลูกน้อยใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็เมื่อคืนอ่ะเสื้อกันหนาวเนี่ยคือมันได้มาตัวเดียว
โอ้โห
แล้วมีผ้าห่มบางๆผืนเดียวลูกก็หนาวมากเพราะอากาศเมื่อคืนน่ะหนาวเมื่อคืนก็เลยออกมาสภาพแบบนี้เพราะว่าเอาของมาได้แค่นี้จริงๆ
พร้อมไงคิดว่าไม่มา พอมาจริงๆก็พอมันเตือนครั้งที่สอง เราก็เลยเก็บพวกที่นอนอะไรมาได้แค่นี้
เตรียมมาได้แค่นี้
จ้ะ
แต่ว่าวันนี้อากาศหนาวด้วย
ใช่มันเย็นน้ำค้างมันไม่ได้เย็นลม แล้วเด็กไม่สบายเลยที่แรกมันจะนอนข้างนอกทีนี้ก็เลยว่าลูกไม่สบายน้ำมูกไหลก็เลยเข้ามาในเต็นท์
แล้วเจ้าหน้าที่มีการจัดเตรียมอะไรมาให้บ้าง
ไม่เห็นมีนะยังไม่เห็นมีเพราะว่ามันฉุกละหุกก็ยัง ไม่เตรียมอะไรให้มั้งแต่เมื่อวานก็จะมีข้าวต้มข้าวกล่องให้ค่ะเช้านี้ก็คงน่าจะนี่แหละเขาคงจะดำเนินการให้
แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่จำเป็นก็คือผ้าห่มแล้วก็แพมเพิร์สสำหรับผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุนะครับที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษแต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ยท่านปลัดอบต.ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประชาชนและแล้วก็มีการจัดเตรียมความพร้อมเป็นอาหารเช้าข้าวกล่องเครื่องดื่มร้อนชากาแฟไว้บริการเต็มที่แล้วยืนยันว่าจะดูแลพี่น้องทุกคนอย่างดีที่สุดนะครับ
อืม
คุณผู้ชมคะชาวบ้านเดือดร้อนกันเยอะเลยนะคะต้องรีบออกจากบ้านอย่างกระทันหันไปอยู่ในศูนย์อพยพแต่ว่าทางกระทรวงกลาโหมกัมพูชาบอกว่าทางฝั่งไทยกระทรวงกลาโหมของไทยกองทัพของไทยนำเสนอข่าวบิดเบือนและมีสื่อมวลชนไทยบางสำนักนำไปเผยแพร่ต่อนี่เป็นข้อมูลที่ทางสื่อกัมพูชาเนี่ยเขาเอามาลงไว้นะคะเขาบอกว่ากระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงการผ่าน
ครับ
เฟซบุ๊ก ระบุว่ากองทัพกัมพูชาไม่เคยเคลื่อนย้ายอาวุธหนักยุทโธปกรณ์ใดๆตามที่กองทัพภาคที่หนึ่งของไทยกล่าวอ้าง กองทัพภาคที่หนึ่งของไทยเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ และข้อมูลนั้นถูกนำไปบิดเบือนไปเผยแพร่ซ้ำผ่านสื่อมวลชนไทยยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเลย ส่วนสื่อกัมพูชาอย่าง Fresh News ค่ะเขาพาดหัวข่าวแล้วก็เอาภาพเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่เราเห็นก่อนหน้านี้ค่ะในข่าวอ่ะเป็นภาพการเคลื่อนรถยานเกราะ แล้วเขาก็บอกว่านี่ไงทหารไทยอ่ะเคลื่อนอาวุธเข้าไปอยู่ตรงบริเวณชายแดนกัมพูชาใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวเองเพื่อเป็นการตอบโต้การกระทำที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่แปดธันวาคมสองพันยี่สิบห้าแล้วเขาก็เอามาลงไว้แบบนี้แต่ภาพที่เราเห็นกันจริงๆก็คือชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังสนั่นค่ะถึงขั้นต้องย้ายไปอยู่ที่ศูนย์อพยพอ่ะ
อืม เอ๊ะทีมงานลองเปิดภาพที่เป็นรถ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ยิงจรวดจากฝั่งเขมรก็คือ บันเตียเมียนเจยยิงถล่มบ้านหนองจานกับหนองยาแก้วที่เราเปิดต้นเบรกนี้ได้ไหมฮะอยากให้เปิดคู่กันไปกับสิ่งที่เขมรออกแถลงการเมื่อสักครู่
បាទបាទ មើលតិចគឺ ថត មកបាញ់ចេញទៅស្អាត
เขมรบอกว่าไม่ได้เคลื่อนอาวุธหนัก
បាទបាទ
มาประชิดชายแดนทางซ้ายมือขอเป็นแถลงการของเขมรหน่อย เปิดได้ไหมฮะ แล้วจะบอกว่านี่คือหลักฐาน ที่แสดงให้เห็นว่ากระทรวงกลาโหมของเขมร ก็ตลบตะแลงเหมือนกัน ทางซ้ายออกประกาศบอกว่าไอ้ที่กองทัพไทยกล่าวหาว่าเขมรเคลื่อนอาวุธหนักโกหกเฟคนิวแต่ภาพทางขวามือคือทหารเขมร
បាទបាទមើលតិចគឺ ថ តមកបាញ់ ចេញទៅស្អាត
ถ่ายคลิปกันเอง แล้วเห็นชัดๆว่ามันยิงบี
បាទបាទ
เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มประเทศไทยคุณผู้ชม อ่ะ
คือเขาก็นำเสนอเฉพาะในมุมที่
อ่า